ไปแต่นี่แค่เปลี่ยนเสื้อ
ยัง
เตะ
ทันด้วย
คิดว่าลงมา
บอลเนี่ย
ทันด้วย
ด้วย
อ่าพูดเบาๆหน่อยพูดเบาๆหน่อย
อ๋อ จะมาชวนไปเตะบอล
ไปแขวนใส่จักรยานไว้ก่อนไหมลูก
ไม่ไปเตะ เตะเอง
เดี๋ยวฟ้องสารวัตรนักเรียนเดินหนี
แขวนใส่จักรยานไว้
เปลี่ยน
โดดเรียนเนี่ย
โอ้โหใครว่ามันโดดครับวันนี้ก็เข้าเรียนเช้าแต่ว่ามันไม่ได้เรียนรอดอจริง
แล้ว อ่ะแล้วทำไมไม่ไปเรียนรอดอมาเฝ้าอะไรดารา
สอบตกวิดพื้น เนี่ยแหละนะ
ฮะ
สอบตกวิดพื้น
มาเฝ้าอะไรนักร้อง
อ่าเจอสารวัตรนักเรียนแล้ว
ว่าง
เดี๋ยว
ว่างว่าง
ไวจัง
สอบตกวิดพื้นนี่แหละไอ้ตัวเจ้าปัญหาผมเนี่ย
เอาไปฝันเลยนะ
มันยังไงกัน
ทางแขกดี
เนี่ยแหละนะ
เกาะติดเลยใช่ไหม
มันถึงไม่
เกาะติดเลยนะ
ไม่ติดโรงเรียนจปรสักทีนึงเนี่ย
ทำไมต้องมีท่านี้ตลอด
พี่ไบร์ทถึงงานยังอ่ะ
เพิ่งถึงได้
เออ
ทุกวันเลยท่าประจ
แป๊บนึง เพิ่งถึงได้แป๊บนึง
เดี๋ยวมีนัดไปลองชุดอีกเนี่ย ชุด
โอ้ย
หล่อเห็นไหมบอกแล้ว
ตอนนี้รอพี่ไบร์ทหล่อ วันนี้เสื้อสวยนะเนี่ย จำไม่ได้ใช่ไหม
ใครอะ
โอ้
ดีเด็กนั้น
หล่อไปไหนเนี่ย
ต้องผิด
กล้องพี่เดี๋ยวให้ถ่าย อ้อนแป๊บนึงนะให้พี่เรียนถ่ายก่อน
มีใครมาแล้วบ้าง